เอาละครับก็กราบพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง NaenandGracechannel นะครับวันนี้นะครับทุกคน ผมจะมาทำการแข่งขันการปากัวทั้ง3คนนะครับเริ่มต้นด้วยพี่ฟิวพี่จอนนี่และ ริโมนุนะครับซึ่งริโมนุก็ไปได้สวยเลยนะครับทุกคนนี่ ตอนต้นริโมนุอาจจะไปได้สวยนะครับแต่ตอนท้ายๆผมไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวไปรีวิว map เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ map ทั้งหมดกันเถอะทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับนี่ โอเค ที่ครับทุกคนซึ่งตอนนี้ครับทุกคนผมก็จะเปิด UI นะครับที่เปิด UI เพราะว่าเวลาเปิด UI นะครับมันจะแบบได้สวยๆนะครับ มันจะได้แบบไม่ต้องแบบไปดูช่องเก็บของนะทุกคนดูตรงนั้นตรงกลางหน้าจอเลยนะครับนี่ ก็คือไฮไลท์นะครับทุกคนนี่ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว จะไปดูเดี๋ยวทุกคนดูกันเลยนะครับว่าไฮไลท์เป็นยังไงกันบ้างโอเคไปดูกันนี่ ครับทุกคนนี่ งั้นเดี๋ยวจะพาไปดูทุกด่านนั้นนะครับแต่ตอนนี้ผมอัปเดตเวอร์ชันแล้วนะครับแต่ตอนนั้นที่ผมอัปเดตเวอร์ชันไม่ได้นะครับตอนนี้ อยู่ที่ด่าน7อันนี้ด่าน8นะครับนี่มีทั้งโหมด hard และโหมด easy นะครับก็ นั่นแหละให้ทุกคนเลือกเองกันนะครับอันนี้ก็ด่านที่9มัน8ตรงไหนทุกคนนับดีๆโอเค แต่ว่าก็ช่างเถอะทุกคนนะงั้นเดี๋ยวทุกคนจะเรียกด่านนี้ด่านนั้นที่เท่าไหร่9โอเคครับทุกคน เดี๋ยวต่อไปก็เป็นด่านที่10นะครับนี่ ด่าน10ก็ประมาณนี้เลยเนาะ นี่เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนด่านที่10ก็ประมาณนี้นี่เลยด่านที่10 11นี่ยากหน่อยนะ นี่ยากมากนะครับทุกคน double jump ยังไม่รอดนะทุกคน แต่3คนนี้คือ เทพแห่งปากัวครับทุกคนผมนับถือเขามากผมว่าเขาน่าจะแบบผ่านในแถวนี้ได้อะ โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ด่านที่เท่าไหร่นะว่าทุกคนช่วยจำกันหน่อยนะ ทุกคนช่วยจำกันหน่อยนะว่ามันเป็นด่านที่เท่าไหร่แล้วน่าจะด่านนี้น่า จะ13มั้ง น่าจะ13นี่แหละ โอเคไปดู ด่านที่14กันต่อไป อันนี้ด่านที่10 14อุ้ย นี่ตรงนี้น่าจะยากนะครับทุกคน ขออภัยนะครับทุกคนพูดผิด โอ๊ย พูดผิดขอโทษทีทุกคนขอโทษ พูดผิด โอเคครับไปดูต่อไปเลยด่านที่15วัด ทำไมเมื่อกี้มันผมเห็นเลข1แต่ไม่เห็นเลข5โอเคครับงั้นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมอัปเดตเวอร์ชันยังไง ก็ map ก็น่าจะ bug นะครับก็ไหนทุกคนเดี๋ยวเอาไปสนเถอะสนที่ว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่งซึ่งตอนนี้ คือตอนแรกทุกคนผมคิดว่าแบบจะแบบรอบเดียวจบแต่ว่าอันนี้ให้มาดูไฮไลท์ก่อนนะครับเผื่อแบบยังไม่มีใครรู้ว่าแบบด่านไหนมันเป็นด่านอะไรบ้างครับด่านนี้เป็นอะไรบ้างครับก็นี่แหละ พาดูทุกด่านเลยนะ ก็ประมาณนี้นะ ดูข้างบนด้วย สวยมาก อุ๊ย ตรงนี้น่าจะง่ายนะทุกคนตรงนี้น่าจะง่ายเลยเนี่ย ทำไม เวลาเปิด UI แล้ว มันดีขึ้นนะทุกคนคือแบบภาพมันดีขึ้นนะทุกคน ไม่เห็นช่องคือเวลาเห็นช่องเก็บของแล้วมันแบบ ปวดตาทุกคน ประมาณนั้นแหละคือเวลาทำไฮไลท์เนี่ยมันเป็นแบบนั้นโอเคทุกคนมาเข้าเรื่องเถอะอย่าเพิ่งไปพูดนอกเรื่องแม้ไอเนาก็พูดนอกเรื่องเนาะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะ อ้าวนี่ครับก็ไฮไลท์ก็เป็นประมาณนี้อ่ะเนาะ ไปดูกันเถอะว่าพี่เขากำลังทำมากันอยู่โอเคไปกันเลยยังไม่ไปอีกโอเค มาดูกันครับโอเคทุกคนพี่ตอนนี้พี่จอนนี่เป็นอันดับที่2ส่วนลิโมนุก็เป็นอันดับที่3เพราะว่าลิโมนุก็ชำนาญอยู่นะครับแต่ไม่ค่อยชำนาญแบบนี้เท่าไหร่ ก็คือทุกคนแบบเขาเร็วเกินนะทุกคนตอนนี้พี่ฟิวเป็นอันดับ1นะครับทุกคน โอเค นี้พี่ฟิวเป็นอันดับ1โอเคทุกคนตอนนี้พี่ฟิวกำลังไปนะทุกคนโอเค โอเคครับทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ทำไมคนตัดต่อนี่ลุ้นจริงๆนะเนาะใช่ไหม ใช่โอ้ยพูดกับตนเองเนี่ยอีกละ โอเคครับทุกคนก็ต้องขออภัยกับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับทุกคนตอนนี้มาดูตอนนี้มาเข้าเรื่องอ่ะตอนนี้มาเข้าเรื่องกันเถอะทุกคนมาดูอันนี้กันต่อไปเถอะ ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ ตอนนี้พี่ฟิวก็กลายเป็นเทพแห่งปากัวไปแล้วนะครับทุกคน โอเคตอนนี้พี่ฟิวได้ใช้พลังแห่งซูเปอร์โซนิกนะ ได้แบบ ปากัวแบบโคตรเทพอะทุกคน คือตอน warm อะพี่จอนนี่ชนะนะครับแต่ตอนแข่งจริงอะพี่ฟิวชนะครับพี่ฟิวชนะขาดลอย จัดไป จัดไป โดดต่อไปพี่ฟิวพี่โดดต่อไป เย่เย่เย่โอเคครับทุกคน อ้าวยังไงต่อ พี่ฟิวจะไปต่อไหม คือตอนนี้ผมถ่ายตอน 1 ทุ่ม 48มั้งถ่ายตั้งแต่ 1 ทุ่ม 48มาตัดตอน 1 ทุ่ม 53โอเคครับทุกคนไปดูกันต่อหน่อยไปเลยนี่ ตอนนี้พี่ฟิวก็ไปต่อนะเพราะทุกคนทำผมรู้สึกว่าคือทุกคนอ่ะสามารถข้ามด่านกันได้นะครับถ้าแบบคนไหนไม่ผ่านเดี๋ยวจะเป็นการช่วยนะครับโดยการที่ คือผมจะคือถ้าผมตัดตรงไหนก็แสดงว่าสามารถทำให้คนนั้นมันบินได้นะครับทุกคนก็นั่นแหละ จะมี item เสริมให้อยู่นะจะมี item บินนะครับทุกคนก็คือในแบบเนี้ยทุกคนห้ามใช้แต่ว่า ใครใช้อะทุกคนผมจะตัดออกนะครับเพื่อเป็นการทำให้คลิปมันดู ดีนะครับ เลยครับตอนนี้พี่ฟิวขึ้นนะครับตอนนี้พี่ฟิวกำลังวิ่งไปนะครับ เฮ้ยพี่ฟิว <laughs> พี่จอนนี่หล่นเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ฟิวมาสู่เส้นชัยนะครับ ทุกคนนี่ shop โอเคครับทุกคนโอเคครับทุกคนเฮ้ยพี่ฟิวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอแคปรูปแบบ โอเคแคปรูปแล้วนะทุกคน โอเคป่ะ พี่ฟิวเก็บดาวเลยพี่เก็บดาวเลยเออนั่นแหละพี่เก็บดาวเลยเยี่ยมไปเลยพี่ โอเคครับและสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งสู่ 1,000 subscriber ไปกันบ๊ายบายนะฮะ ยังไม่ไปอีก โอเคครับทุกคนแล้วก็บ๊ายบายนะฮะ ไปกัน